เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Honda City ครับ City ท้าย Z ปี สองพันหนึ่ง เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมบางห้องเครื่องเดิมๆขาหน้าบางๆครับ บอดี้ดีไม่มีชนหนัก เครื่องพันห้าร้อยซีซี น้ำมันล้วนนะครับ สดๆ ใช้กันได้อีกยาว ภาษี หกเจ็ด นะครับ สีนี้ทำมาใหม่ทั้งคันนะครับ สวยเงาฉ่ำเลย ใช้กันอีกยาวครับ แม็กสวยๆ แต่งหล่อ เคยติดแก๊สมาก่อนครับ เคยติดแก๊สมาก่อน แต่ตอนนี้ถอดออกแล้วครับ แจ้งยกเลิกเรียบร้อย ใช้น้ำมันล้วน กับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ อยู่สูงเนินโคราชนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิป ภายในสภาพยังดี กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ เบาะผ้าไม่ขาด ทั้งข้างหน้าข้างหลังครับสภาพดีมาก สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ